เจ้าหมาน้อย วันนี้หลวงปู่เอาอาหารมาให้กินกันเด้อ กินกันเด้อลูกนะ กินกันเลยนะ มาเลยกินข้าวกินข้าว กินเร็วๆเร็วๆนะรถจะชนนะลูกนะโอ้โหคนนึง เป็นอะไรมาไม่สบายนะ เป็นแผลอันนี้ลูกมา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มามามา มาเร็วมาเร็ว มาเร็วเร็วมาเร็ว เร็ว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  กินข้าวกินข้าวกัน อาหารเร็วเร็วเร็วมา เร็ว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  เร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว เร็วมาเร็วมาเร็ว เร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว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  ใครรู้จักหลวงปู่บ้าง มากินนี่ลูกมากินนี่ลูก ไม่ต้องกลัวหรอกกลัวมาข้ามไม่กิน ไม่ได้จับไม่จับหรอกเมื่อกี้ไม่จับ แต่ลุงโดน กลัวคนเขาจับดักจับอะไรกลัว มาเร็วมา อ่ะ ไม่กล้าเหรอไม่กล้าไม่เป็นไรปูถอยก็ได้มาพอแล้วเดี๋ยวปูถอยไปเร็ว มากินเลยเด้อมากินเลยนะมา ปูถอยไปแล้วเร็วถอยไปแล้วเร็วเร็วเร็ว ถอยแล้วถอยแล้วมากินเลยกินเลย มากินเลยครับมากินเลยครับมากินนี่เยอะแยะเลย เยอะแยะเข้ามาแล้วมาแล้ว อันนี้ก็มีอันนี้ก็มีมา ไม่กล้าเข้ามาอีก กลัวเหรอ ไม่กลัวอันนี้ ไม่กลัวนะกินเลยกินเลย กินด้วยกันเด้อ กินด้วยกันให้อิ่มนะระวังรถให้แล้วอยู่เร็วๆหน่อยหน่อย เร็วๆหน่อยนะ ขอให้กินให้อิ่มอยู่รอดปลอดภัยเด้อ โอ้โชคดีแล้ววันนี้ได้กินอาหาร คนก็ผ่านไปมาก็คงจะให้กินบ้างแล้วเนาะ ครับก็ขออนุโมทนากับทุกคนทุกท่านที่ ได้รับชมคลิปของหลวงปู่วันนี้เนาะทำบุญร่วมกันครับทำบุญทำทานให้อาหารสุนัข ขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงถึงยังสาธุชนทุกคนทุกท่านด้วยกัน ทั่วกันทุกคนทุกท่านด้วยเถิดสาธุ เอาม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 าเอาทางนี้อีกเยอะเลยครับ ทางนี้อีกเยอะเลยอ่ะมากินข้าวเร็ว เอาปูให้นี่อ่ะ เจอไปเรื่อยๆมา เร็วมาเร็ว เร็ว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  มามาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว กลัว
10 ล้อ 10 ล้อ
มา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  มามามาเร็วมาเร็ว
10 ล้อมา
มามามาเร็วมาเร็วมา เร็ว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  เอามากินกันเลยครับมากินกันเลยเด้อหลวงปู่อาหารวางนี้นะ อาหารวางนี้นะครับกินเลยครับมาเร็วมาเร็ว ไปแล้วเด้อเดี๋ยวโอกาสหน้ามาเจอกันใหม่ครับ ขอให้อยู่ดีมีสุขนะ อยู่รอดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงเด้อ กินเลยครับกินเลยครับอาหารวางไว้แล้วเนี่ยนะไปละ ไปแล้วนะ